สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกันครับอ่ะก่อนอื่นครับนี่ขึ้นหน้าไหนครับ
ร่วมด้วยช่วย
ร่วม
ช่วยช่วย
กัน
ด้วยช่วยกันค่ะ
กัน
มีคำถามขึ้นหรือยังครับ
แล้วค่ะ
อ่าคำถามที่หนึ่งครับนักเรียนสังเกตเห็นอะไร หนูพิมพ์คำตอบลงไปในแชทได้เลยครับ เห็นอะไรหนูหนูพิมพ์ลงคำตอบลงไปในแชทได้เลยลูก มาแล้วหนึ่งคน เห็นอะไรบ้างเขียนไปเลยครับลูกพิมพ์ไปเลย มีอะไรบ้างที่เห็นเนี่ยพิมพ์ไปเลยครับ นอกจากดินไม่เห็นอย่างอื่นเลยเลยครับ อ่า มีเห็นดินมีเห็นต้นหญ้ามองเห็นเป็นต้นหญ้า มีดินอะไรบ้างระบุได้ไหมครับลูก มีดินอะไรบ้างหนูระบุมาเลยครับ คนที่ยังไม่เข้ามาตอบนี่แสดงว่า มาปฏิบัติธรรมใครมาปฏิบัติธรรมเพนพิชชาทองแหลม มีเห็นดินเห็นต้นหญ้าเห็นต้นผักบุ้ง ดินกับผัก ดินกับผักบุ้งโอเคครับ ดินร่วนดินดีมากเก่งมากโอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสังเกตเห็นเนี่ยนะครับก็จะมี อันนี้คือผักบุ้งนะครับมีดินร่วนดินทรายแล้วก็ดินเหนียว คำถามที่สอง นักเรียนอยากรู้อะไรจากสิ่งที่สังเกตเห็น นะครับนักเรียนอยากรู้อะไรจากสิ่งที่สังเกตเห็น ไอ้ผักบุ้งไอ้ดินเหนียวดินร่วนดินทรายเนี่ยนะครับนักเรียนอยากรู้อะไร สามารถพิมพ์คำตอบลงในแชทได้นะครับ อ่ามีขวัญข้าวตอบว่าผักบุ้งใช้ดินอะไรปลูก อ่าขอถามแล้วกันครับขอถามเป็นดินแต่ละชนิดสามารถผักบุ้งอะไรจะงาม ขอถามเป็นถามใครดีเอ่ยขอดูก่อน ขอถามเป็น ยตวี ยตวีลูกหนูตั้งคำถามว่ายังไงครับหนูอยากรู้อะไรลูก จากสิ่งที่สังเกตเห็น
อยากรู้ว่าดินแต่ละชนิดแตกต่างกันอย่างไรค่ะ
ดินแต่ละชนิดแตกต่างกันอย่างไรโอเครัตนากรลูก อยู่ไหมเอ่ยการ์ตูน ลูกปูนอ่ะลูกปูน ลูกปูนอยู่ไหมครับ เอาเก้าก็ได้เอาเก้าเก้าเก้า
ผมเหรอครับครู
ครับเก้าชายครับ
อยากรู้ว่า ดิน ดินประเภทไหนที่ใช้ ที่ควรใช้ปลูกผักบุ้งมากที่สุดครับ
อ่าโอเค จากคำถามจากสิ่งที่นักเรียนอยากจะรู้เมื่อสักครู่เนี่ยลูกหนูรู้ไหมครับว่าสิ่งที่หนูตั้งคำถามขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่อยากรู้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า คำถามการทดลอง นะครับคำถามการทดลอง นะครับ นี่คือสิ่งที่นักเรียนอยากรู้เนี่ยครับคือคำถามการทดลองนะครับวันนี้ลูก เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ครับ การหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับมันจะ มีทั้งหมด อันที่หนึ่งก็คือการสังเกต นะครับอันที่สองการสำรวจ อันที่สามการสืบค้นข้อมูล อันที่สี่การทดลอง นะครับ อันนี้คือการหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ครับเราสามารถหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ได้
ครูคะ
ครูคะ
มันค้างอยู่หน้าร่วมด้วย
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันอยู่เลยค่ะ
ช่วยกันค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนาะ
ครูห้ามขยายหน้าจอครู
<laughs> ขึ้นหน้านี้หรือยังครับ ที่มีการสังเกต
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วค่ะ
ทำไมมันไม่เลื่อนให้เนี่ยงงง
เอ้ายังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
ก็มีการสังเกตครับการสำรวจการสืบค้นข้อมูลแล้วก็การทดลองซึ่งวันนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของ การทดลองนะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของการทดลอง เปลี่ยนหน้าไหมครับ
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
นะ น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตครูว่า เพราะเมื่อกี้นี่เน็ตหลุดนานมากนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับ เปลี่ยนไหมเอ่ย
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนค่ะ
เสียอรรถรสหมดเลยต้องคอยถามตลอดอ่ะคำถามครับ การทดลองคืออะไร การทดลองคืออะไรใครรู้ใครอยากตอบครับ การทดลองคืออะไรครับ
การทดลองคือนำของมาทดลองเหรอครู
นำของมาทดลอง แล้วสิ่งที่เราทำอยู่ที่ที่ผ่านๆมาเนี่ยครับที่เรามีการทำในห้องวิทย์มั่ง ทำในห้องเรียนมั่งเนี่ยมันใช่การทดลองไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่คนอื่นคิดว่าใช่ไหมครับ คนไหนคิดว่า <coughs> ขอโทษครับคนไหนคิดว่าที่เราทำทำมาเนี่ยมันเป็นการทดลองนะครับ reaction ให้ครูดูหน่อย reaction เป็นเยี่ยมก็ได้ครับมีไหมอ่าวิมลนัทบอกว่าใช่วิมลนัทกดเยี่ยมมากดเยี่ยมมาขวัญข้าวบอกเยี่ยมอ่าหลายคนบอกเยี่ยมหมดเลยหลายคนคิดว่าสิ่งที่เราทำทำมาเนี่ยมันเป็นการทดลองจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันครับอ่าทีนี้คำถามที่สองครับ การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการคืออะไรคุ้นๆไหมเหมือนเคยเรียนไหมครับเคยเรียนไหม
เหมือนเคยนะคะครู
ต้องคุ้นครับเพราะว่าตอนไอ้พวกนี้เราเรียนตอนอยู่ชั้นป สี่ ครับนี่ครูเอามาทบทวนให้เพราะว่าทำไมครูต้องทบทวนเรื่องนี้เพราะเรื่องเหล่านี้มันมีส่วนสำคัญนะครับสำหรับคนที่จะสอบโอเน็ตแล้วก็คนที่จะสอบสสวทนะครับตอนนี้สสวทเปิดรับสมัครแล้วนะครับเพราะนั้นก็เลยครูเลยต้องเออเอาเดี๋ยวเอาเรื่องนี้มาคุยกับเด็กๆดีกว่าเพราะว่ามันมันสำคัญมากๆครับในเรื่องของการทดลองการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการใครรู้บ้างครับ ไม่รู้ ไม่เป็นไรครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยต่อ เปลี่ยนหน้ายังครับ
เปลี่ยนเป็นการทดลอง
เปลี่ยนแล้วค่ะ
ของนักวิทยาศาสตร์อะครู
เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
ครับ
การทดลองของนักวิทยาศาสตร์มีกระบวนการดังนี้อ่ะใครคิดว่ามีอะไรบ้างครับ ใครจะตอบ เดี๋ยวให้คะแนนพิเศษห้าคะแนน
ตั้งคำถามเหรอคะ
อะไรนะ
ตั้งคำถามเหรอคะ ตั้งคำถามก่อนแล้วค่อยทดลอง
อ่าคำถามการทดลอง คำถามการทดลองได้จากอะไรเอ่ย ตอนต้นเมื่อสักครู่นี้ การสังเกตใช่ไหมครับ
สังเกตค่ะ
ครับ
เราเห็นแล้วเราอยากรู้แล้วเราก็นำมาสู่การตั้งคำถาม นะครับพอตั้งคำถามเสร็จปุ๊บ ก็เป็นตั้งสมมุติฐาน นะครับสมมุติฐานสมมุติฐานคืออะไรรู้ไหมครับ ใครตอบได้เมื่อกี้มีพิมพ์พัฒน์ตอบนะ สมมุติฐานคืออะไรครับ
ตั้งข้อความสมมุติขึ้นมา
อะไรนะครับ พรเมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะลูก
ตั้งข้อความสมมุติขึ้นมาเหรอครับ
ข้อความสมมุติยังยังไม่ตรงประเด็นครับเกือบใช่ครับเกือบใช่ คำว่าสมมุตินี่ใช่มัน
คาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการทดลองเหรอคะ
อะไรนะต้นข้าวว่ามาอีกทีลูก
ขวัญข้าวค่ะ
อ่าขอนข้าวขอนข้าวโทษที
คาดสิ่งที่จะเกิด คาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการทดลองเหรอคะ
คาดการสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการทดลอง ถูกต้องครับแต่ว่าเราไม่ได้คาดการณ์จากการทดลองครับเราคาดการณ์จากอะไรลูก
ความคิดเราค่ะ
ความล่วงหน้าค่ะ
นั่นแหละเราเราคาดการณ์จากอะไรครับ คาดการณ์จากอะไรเอ่ย
คำถามที่เราตั้งค่ะ
ถูกต้องครับเราคาดการณ์จากคำถามลูกเนี่ย พอเราเริ่มต้นที่เราสังเกตเห็นอะไรปุ๊บเราสังเกตเห็นแล้วเราอยากรู้เราอยากรู้เราตั้งเป็นคำถาม พอเราตั้งคำถามปุ๊บเราลองคาดการณ์ว่า คำถามที่เราถามเนี่ยไอ้คำถามเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบนี้ นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยมีคนถามว่าดินชนิดใด เหมาะแก่การปลูกผักบุ้งมากที่สุด อันนี้คือสิ่งที่เราอยากรู้ใช่ไหมครับ อ่าทีนี้เราจะตั้งสมมติฐานว่ายังไงจากเมื่อสักครู่นี้ลูก คำถามการทดลองคือดินชนิดใดเหมาะสำหรับปลูกผักบุ้งมากที่สุด สมมติฐานก็คือเราคิดว่ามันเป็นดินอะไรถูกไหมหนูคิดว่าเป็นดินอะไรครับ
ดินเหนียวค่ะ
อ่าบางคนตอบดินเหนียวขวัญข้าวตอบดินเหนียว คนอื่นล่ะลูก ขวัญข้าวตอบว่าดินเหนียวเหมาะสำหรับปลูกผักบุ้งมากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคำอันที่สามเนี่ยนะครับพอเราได้สมมุติฐานปุ๊บเราจะรู้ยังไงว่ามันเป็นจริงหรือไม่จริงเราก็ต้องไปลงมือทดลองถูกไหมครับ พอเราก่อนที่เราจะลงมือทดลองเนี่ยลูกเราต้องมีการระบุตัวแปร ตัวแปรมีกี่ตัวแปรใครรู้ครับ
สามตัวครับ
มีสามตัว อย่าทิ้งนะครับ ตัวแปรมีสามตัวแปรครับ ตัวแปรอะไรบ้างครับ
ตัวแปรต้น
ตัวแปรต้น
ตัวแปรต้น ตัวแปรตามแล้วก็ตัวแปรควบคุมค่ะ
ตัวแปรปลายตัวแปรควบคุมครับ
ตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรที่ต้องควบคุม ตัวแปรสามตัวแปรนี้ ตัวแปรต้นเนี่ยมันเป็นยังไงเอ่ย สรุปง่ายๆตัวแปรต้นมันมันทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราสมมุติฐานปุ๊บเรารู้แล้วว่าดินมันมีกี่ชนิดนะลูก ดินมีกี่ชนิดเอ่ย
สามชนิดค่ะ
สามชนิดเพราะฉะนั้นเวลาเราทดลองเนี่ยเวลาเราจะทดลองเนี่ย เราก็ต้องดูนะครับเพราะฉะนั้นตัวแปรต้นเนี่ย ตัวแปรต้นคือต้นเหตุของปัญหาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราอยากรู้รู้เมื่อกี้ตั้งสมมติฐานว่าคำถามการทดลองเนี่ยนะครับ ดินชนิดใดถูกไหม ดินชนิดใดเหมาะ สำหรับปลูกผักบุ้งมากที่สุด เพราะนั้นตัวแปรต้นก็คืออะไรลูก ต้นเหตุของปัญหาคือสิ่งที่เราอยากรู้คืออะไรเอ่ย
ดินสามชนิดค่ะ
ดินสามชนิดหรือว่าชนิดของดินนี่คือตัวแปรต้นครับ เพราะนั้นตัวแปรต้นเนี่ยนะครับตัวแปรต้น เหมือนหรือต่างกันลูก
ต่างกันค่ะ
ต่างกันค่ะ
ใช่ครับตัวแปรต้นเราต้องทำให้ต่างกัน หนูต้องพยายามพยายามพอเห็นเห็นโจทย์เห็นอะไรหนูต้องดูให้ออกนะครับ เพราะนั้นในตัวแปรต้นคือสิ่งที่เราต้องทำให้มันต่างกัน นะครับ เราจะดูจากก็เอาจากการคำถามการทดลองเนี่ยนะครับมาวิเคราะห์ตัวแปร ต่อไปตัวแปรตาม ตัวแปรตาม ตัวแปรตามก็คือ
ผลที่เกิดจากตัวแปรต้นค่ะ
เมื่อ ผลที่อ่าใช่ครับเพราะนั้นผลที่เกิดจากตัวแปรต้นทีนี้เรา เราคำว่าเจริญเติบโตใช่ไหมครับ มันมีคำว่าเจริญเติบโตถูกไหม ดินชนิดใดเหมาะสำหรับปลูกผักบุ้งมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูจากอะไรครับจะรู้ว่ามัน เหมาะหรือไม่เหมาะ
การเจริญเติบโต
การเจริญเติบโต
อ่าการเจริญเติบโตของผักบุ้ง
ของผักบุ้งค่ะ
ทีนี้การเจริญเติบโตของผักบุ้งเนี่ยนะครับ ตัวแปรตามคือผล การทดลองนั่นเองครับง่ายๆเลย ทีนี้คำว่าการเจริญเติบโตเนี่ย เราจะดูจากอะไรครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันมีการเจริญเติบโต เราจะรู้ได้ไงครับว่ามันมีการเจริญเติบโตครับ อย่างตัวเราเนี่ยเรามีเรามีการเจริญเติบโตไหม
ขนาด ต้นค่ะ มีค่ะ
อ่าเรามีการเจริญเติบโตแล้วเราเราดูจากอะไรเราเจริญเติบโต
ขนาดตัวค่ะ
ขนาดตัวเพราะนั้นผักบุ้งก็ต้องมีขนาดลำต้นใหญ่ขึ้นสูงขึ้นจำนวนใบเพิ่มขึ้นถูกไหม อันนี้คือการเจริญเติบโตแปรต่อไปครับตัวแปร
ค่ะ
ควบคุมตัวแปรควบคุมเนี่ย นะครับ มันจะตรงข้ามกับตัวแปร ต้น เพราะฉะนั้นตัวแปรต้นเนี่ยทำต่างกันเพราะฉะนั้นตัวแปรควบคุมก็คือต้องทำ
เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน นะครับต้องทำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาหนูเจอโจทย์หนูหนูเจอโจทย์ครับในโจทย์เนี่ยเขาจะบอกมาเลย ทำอะไรบ้างนะครับเขาจะมีกำหนดสถานการณ์มาทำอะไรบ้างยังไงยังไงยังไงอย่างเงี้ยนะครับหนูจะต้องบอกให้ถูก นะครับ อันนี้คือตัวแปรสามชนิดนะครับต่อไป กำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ กำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการอันนี้จะเกี่ยวข้องกับตัวแปรตามครับ ตัวแปรตามเมื่อกี้เราบอกว่าดูการเจริญเติบโตใช่ไหมครับ หนูต้องฟังให้ดีนะครับต้องหนูต้องนึกภาพให้ออกการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการคือ การตกลงร่วมกันครับ การตกลงร่วมกันว่า ไอ้การเจริญเติบโตเนี่ย เราจะมองตรงไหนว่ามันเจริญเติบโต เพราะนั้นเนี่ยตัวแปรตามเนี่ยเราดูตัวแปรตามเนี่ยเราดูการเจริญเติบโตถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนิยามเชิงปฏิบัติการเราต้องเจริญเติบโตมาเลยครับ คำว่านิยามคือการให้ความหมายลูก เจริญเติบโต อันนี้อันนี้คือข้อตกลงครับเจริญเติบโตคือ เราจะนิยามมันว่ายังไงครับ เราจะดูจากอะไร บางคนดูจากความสูง นึกภาพออกไหม นิยามเชิงปฏิบัติคำว่านิยามคือการให้ความหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่าเจริญเติบโตเราจะวัดจากอะไร นะครับ การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการคือการที่เราจะ เอาตัวบ่งชี้ที่จะบอกว่าตัวแปรตามเนี่ย มันเป็นยังไง เพราะนั้นตัวแปรตามคือการเจริญเติบโตถูกไหม เราจะดูจากอะไรบ้างเมื่อกี้นี้ฝันข้าวบอกว่าขนาดของลำต้น ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตคือ ลำต้นมีขนาดใหญ่ขึ้นถ้าดูที่ขนาดของลำต้น ถ้าการเจริญเติบโต เราดูที่ความสูง ของลำต้นแล้วก็บอกว่าการเจริญเติบโตคือความสูงของลำต้นเพิ่มขึ้น การเจริญเติบโตความสูงเพิ่มความสูงมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพอนึกภาพออกไหมครับ การเจริญเติบโตคือจำนวนใบมากที่สุด เพราะเราต้องการเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการทดลองเนี่ยมันจะต้องมีการเปรียบเทียบ เมื่อไหร่ที่มีการเปรียบเทียบคือการทดลองการทดลองจะต้องมีตัวแปร การทดลองจะต้องมีตัวแปร เพราะฉะนั้นที่เราทำมาเนี่ยเราได้เขียนตัวแปรหรือยังครับ เราได้ระบุตัวแปรไปบ้างหรือยังครับที่เราเคยเคยทำมาในห้องวิทยาศาสตร์ มีไหม มีไหมครับมีเขียนตัวแปรหรือยังครับตั้งแต่ ยกเว้นตอนอยู่ป สี่ ยกเว้นกิจกรรมต้นๆ มีหรือยังครับ มีเขียนตัวแปรหรือยังเอาสมมติตอนอยู่ป ห้า ป ห้า มีเขียนตัวแปรไหมครับ กิจกรรมที่ทำ
มีครับ
มีเรื่องอะไรครับ
จำไม่ได้แล้วครูแต่จำได้ว่ามี
มีการเขียนตัวแปรด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามีการเขียนตัวแปรแสดงว่า เป็นการทดลอง ถ้าไม่ได้เขียนตัวแปรแสดงว่าไม่ใช่การทดลองเป็นเพียงกิจกรรม ต้องแยกให้ออกนะครับ เพราะนั้นคำว่านิยามเชิงปฏิบัติการเนี่ยพอเข้าใจหรือยังเอ่ย นิยามเชิงปฏิบัติการคือการ กำหนดความหมายการให้ความหมายของตัวแปรตาม ตัวแปรตามเราอยากเราดูการเจริญเติบโต เพราะนั้น นิยามเชิงปฏิบัติการเราต้องนิยามคำว่าการเจริญเติบโต เราจะดูที่อะไรดูที่ความสูงดูที่จำนวนใบอยู่ที่ขนาดของลำต้นก็แล้วแต่เรา นะครับ ต่อไป นะครับต่อไปก็คือการวางแผนและดำเนินการทดลองเมื่อเรากำหนดทุกอย่างครบแล้วนะครับเราก็วางแผนแล้วก็ดำเนินการทดลองไป หัวข้อที่หกครับตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุปอันนี้เป็นหัวข้อสุดท้าย อันนี้คือการทดลองของนักวิทยาศาสตร์นะครับแต่เราจะคุยกันแค่ สี่ขั้นตอนนี้ก็คือการคำถามการทดลองการตั้งสมมติฐานการระบุตัวแปรและก็การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ ทีนี้ให้หนูอ่านข้อความที่อยู่บนหน้าจอครับ เปลี่ยนไหมนี่เปลี่ยนหรือยังลูก
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วเนาะ ให้เวลาอ่านประมาณ ห้านาทีครับ อ่านนะได้เดี๋ยวครูกลับมาถาม อ่า น่าจะจบแล้ว อันไหนจากจากข้อความที่หนูอ่านเนี่ยนะครับ ข้อความตรงไหนครับ ที่เป็น เอ่อ ที่เป็น สมมุติฐานครับ ไอ้ที่เป็นคำถามการทดลองขอโทษที ฮัลโหลอยู่ไหมเอ่ย
อยู่ค่ะครู
อยู่ค่ะ
อยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวขอถามก่อน ถามใครดี ภาคภูมิพึ่งธรรม โชคครับ จากที่เราอ่านเมื่อเมื่อเนี่ยข้อความตรงนี้นะครับ ตรงไหนที่เป็น คำถามการทดลองครับ อยู่ไหมครับโชคครับ
อยู่ครับ
อ่าตรงไหนที่เป็นคำถามการทดลองหรอ เราดูออกไหมครับอันไหนที่มันเป็นคำถาม อ่าใครจะช่วยโชคครับ
ดินชนิดใดทำให้ผักบุ้งเจริญเติบโตได้ดีที่สุดคะ
หนูค่ะ
นะครับดินเหนียวดินร่วนดินทรายดินเหนียว ดินชนิดใดทำให้ผักบุ้งเจริญเติบโตได้ดีที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าดินอะไรครับ ก็อย่างที่เราคุยกันก่อนหน้านี้นะครับ เราก็จะได้คำถามการทดลองนะครับ ทีนี้สมมุติฐานแล้วก็สมมติฐานแล้วก็บอกไปสมมติครูบอกว่าดินร่วนทำให้ผักบุ้งเจริญเติบโตได้ดีที่สุดอันนี้คือสมมุติฐานนะครับโอเค น่าจะพอได้เนาะนะครับการทดลองก็มีคำถามสมมุติฐานตัวบุตรตัวแปรกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวครูจะมีใบงานนะครับให้นะครับเป็นใบงานที่เกี่ยวกับอันนี้นะครับ เกี่ยวกับคำถามการทดลองนะครับ การระบุตัวแปรนะแล้วก็การนิยามเชิงปฏิบัติการนะครับก็จะเป็นใบงานเกี่ยวกับพวกนี้นะครับเดี๋ยวครูจะแปะเอาไว้ใน Google Classroom นะครับโอเคครับก็ว่างๆก็เข้าไปทำนะครับใบงานมีแค่หน้าเดียวครับลูกทำแล้วก็ส่งเข้ามาใน Google Classroom นะ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้